สวัสดี สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ติวบอลเต็งนะครับ รายการที่จะพาเพื่อนๆนะครับ มาคุยกันนะครับ มาวิเคราะห์กันว่าวันนี้ <coughs> มีนะครับคู่ไหนเด็ด คู่ไหนดีแล้วก็ที่สำคัญนะครับ คู่ไหนน่าลงทุนนะครับ ประจำวันที่ 17 พฤษภาคมนะครับ ตรงกับวันอังคารนะครับเพื่อนๆนะ วันนี้มี 2 คู่นะครับ ผมไม่รู้จะไปคัดคู่ไหนมาให้เพื่อนๆแล้วมีน้อยหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะ เป็น หนึ่งคู่จากพรีเมียร์ลีกนะครับ ซาแธมป์ตันพบกับลิเวอร์พูลแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับนัดเพลย์ออฟจากแชมเปี้ยนชิพนะครับน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะมาดูกันก่อนนะครับว่า วันก่อนที่เราคุยกันมีผลประกอบการเป็นยังไงคู่ไหนยังไงบ้างนะครับ วันก่อนที่เราคุยกันนะครับเป็นพรีเมียร์ลีกทั้งหมดเลยนะครับมี4คู่ด้วยกันโอ้โห แดงแจ๋เลยเพื่อนเอ้ยนะครับ คู่แรกสเปอร์กับเบอร์ลี่นะครับคู่นี้เนี่ยวันนั้นที่เราคุยกันนะครับว่า ยังไงนะครับสเปอร์ชนะแน่ๆนะครับแต่ราคามันเปิดมาลูกครึ่งนะครับจริงๆก็ แอบเยอะนะครับ ผมเลยนะครับขอลุ้นลูกที่2ดีกว่าเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาสเปอร์ในบ้านมันยิงเยอะนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะไปรองหรือเปล่านะครับ ก็ แต่ ไม่มานะครับคู่นี้นะสเปอร์ยิงไปได้แค่ประตูเดียวนะครับก็แตกไปนะครับสำหรับคู่แรกนะฮะคู่ที่2แมนซิตี้กับเวสต์แฮมนะครับและแล้วนะครับสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับแฟนๆเรือใบสีฟ้านะครับโดย โดนขุนค้อนนะครับนำไปก่อน2ประตูนะครับก่อนจะพลิกนรกกลับมาเก็บคืนไปได้อีก2ประตูซึ่งคู่นี้เนี่ย ตั้งแต่เจอกันมาเวสต์แฮมเนี่ยจริงๆยังไม่เคยชนะแมนซิตี้ได้เลยนะครับช่วง10นัดหลังนะครับทำให้มั่นใจนะครับว่าคู่นี้ยังไงซิตี้ก็ชนะอีกครั้งนะครับจากสถิติ2นัดก่อนหน้านั้นซิตี้ยิงเป็นบ้าเป็นหลังเลยนะ <coughs> ยิงไปนัดละ5ประตู5ประตูนะครับไม่คิดว่าจะมาตายน้ำตื้นคู่นี้นะครับทำให้ผมมั่นใจนะว่านี้ยังไงซิตี้ก็จะชนะลงไปที่ซิตี้เป็นไงล่ะนะครับ แตกยับนะครับคู่นี้นะจบลงที่เสมอ2ประตูต่อ2นะครับแล้วก็ต่อมาอย่างเยอะนะลูกควบลูกครึ่งนะครับ ก็แตกไปอีก1คู่นะครับคู่ที่3วูฟกับนอริชนะครับคู่นี้ผมลงไปทางวูฟนะครับเพราะว่านอริชตอนนี้เนี่ย แพ้มา6นัดติดแล้วนะครับจากทุกรายการแล้วก็เกมเยือนเองเนี่ยก็แย่สุดๆอีกด้วยนะเกมเยือนน่าจะแพ้มานะครับจำไม่ผิดไม่ชนะใครดีกว่านะมา8นัดติดนะครับ ก็ คาดว่าไม่น่าจะยากเกินเนี่ยที่วูฟน่าจะเอาชนะไปได้นะครับราคามันเปิดมาที่1ลูกเอาจริงๆเนี่ยก็น่าคิดนะครับผมเลยลองย้อนไปดูนะครับเกมที่มันผ่านมาพบว่านอริชมันเสียประตูเยอะนะครับในช่วงหลังๆมานี้นะก็เลยตกลงปลงใจนะครับลงไปที่วูฟนะครับ แต่เปล่าเลยนะครับ นอริชนำไปก่อนด้วยซ้ำนะไม่น่าเชื่อนะครับเพื่อนนะจบเกมนะครับที่เสมอนะเสมอที่1-1นะครับคู่นี้โอ้โห ยับนะครับเพื่อนนะ เอ้ย สามคู่แล้วเป็นไงกันบ้างอ่ะเพื่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวก่อนจะไปคู่สุดท้ายที่มันเจ้านะ ย้อนไปฟังกันก่อนได้ว่าวันนั้น เราคุยอะไรกันบ้างนะครับหากไม่ย้อนก็ต่อเลยนะ คู่สุดท้ายลีดส์กับไบรตันนะครับคู่นี้ผมลงไปที่ไบรตันนะครับเนื่องจากฟอร์มของไบรตันเนี่ยตั้งแต่เข้าเดือน4นะครับเข้าพฤษภามาเข้าเมษามาเนี่ยพวกเขาแพ้ไปเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับซึ่งเอาจริงก็แอบเสียดายนะครับที่โดนไล่ตามตีเสมอได้ในช่วงครึ่งหลังนะครับคู่นี้ราคามันบิดกลับไปที่เสมอนะครับก็เจ้ากันไปนะครับก็คู่ของไบรตันกับลีดส์นะ แม่ สรุปผลประกอบการนะครับเพื่อนๆวันนี้เราแตกกันยับยับแตกแบบไม่มีอะไรมากั้นนะครับ ใครตามหมดทุกคู่วันนี้บอกเลยนะครับเจ็บหนักนะส่วนใครนะครับที่สวนโอ้โห ก็ปรบมือนะครับแสดงความดีใจด้วยนะครับก็มีพอได้เฮอยู่บ้างสำหรับแฟนๆของ หนึ่งเลยแฟนๆของลิเวอร์พูลนะครับที่มีโอกาสแย้มกลายมาให้นิดนึงนะครับกับแฟนของเวสต์แฮมนะครับที่ น่าจะเป็นนัดส่งท้ายนะครับ นัดนี้นะน่าจะเป็นนัดส่งท้ายของ นักเตะนะครับบางคนของเวสต์แฮมนะครับที่อาจจะเป็นนัดเหย้านัดสุดท้ายแล้วนะครับที่จะต้องบอกลานะครับ ทีมไปนะครับในซีซั่นนี้นะครับด้วยอายุอานามที่เยอะเนาะก็ celebrate ไปนะครับยันเสมอกับแมนซิตี้ไปได้นะครับนัดนี้นะก็แสดงความยินดีด้วยนะครับไม่ได้แย่เลยเล่นในบ้านนัดสุดท้ายนะครับเอาละนะฮะ <coughs> วันนี้ก็ มาเอากันใหม่มาดูกันใหม่นะครับโอ้ยท้อเลยนะครับจากผลประกอบการนะ วันนี้นะลิเวอร์พูลเนี่ยต่อเยอะอีกแล้วนะครับเอ้ยต่อซาแธมป์ตันนะครับลูกควบนะครับ น่าคิดนะครับคู่ที่2 Nottingham Forest ต่อปปกับ Sheffield United ซึ่งเป็นเลกที่2นะครับหลังจากเลกแรกนะ Forest นะบุกไปเยือนแล้วก็เก็บชัยชนะมาได้ก่อน2-1รอบนี้กลับมาเล่นในบ้านของ Forest อีกครั้งนะครับราคาต่อมาก็น่ารักนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลิเวอร์พูลควรเล่นหรือเปล่านะครับ คู่นี้เตะกันตี 1:45นะครับที่เซนต์แมรี่สเตเดียมนะครับเป็นลิเวอร์พูลบุกมาเยือนนะครับเกมนี้ลีกตอนนี้ลิเวอร์พูลจำต้องชนะเท่านั้นนะครับ เอาล่ะนะฮะตอนนี้ลิเวอร์พูลมี 86 แต้มนะครับห่างจากนะฮะ แมนซิตี้นะเพียงแค่4แต้มเตะน้อยกว่า1นัดนะครับหากชนะนัดนี้ได้คะแนนนะครับจะขยับไปที่ 89 ห่างเพียง 1 แต้มนะครับเส้นทางสู่ชัยชนะนัดสุดท้ายนี้ต้องหวังให้แมนซิตี้เสมอหรือแพ้นะครับหากแมนซิตี้ชนะก็จบกันนะที่ทำมาก็ศูนย์เปล่าและลิเวอร์พูลเองต้องชนะด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องมีลุ้นอยู่นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในนะครับก็อย่าเพิ่งหมดหวังกันไปสำหรับ แฟนๆของ Red Machine นะครับในส่วนของ ซาแธมป์ตันตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่15มี40แต้มก็ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยหรือยังวันเนี้ย ยัง เชียร์เบอร์ลี่มี34แต้มนะครับหากเก็บชัยชนะ2นัดติดก็ได้ไป6แต้มเป็น40อุ้ยซุ่มเสี่ยงอยู่เด้อนะครับก็ยังไว้วางใจอะไรไม่ได้ในส่วนของเซาแธมป์ตันนะครับ ล่าสุดนะครับที่ทั้งคู่พบกันเป็นลิเวอร์พูลนะครับที่เก็บชัยชนะไปได้ก่อนนะครับใน ช่วงต้นฤดูกาลนะครับ4-0ทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลชนะเซาแธมป์ตันมา2นัดติดแล้วพร้อมกับ2 clean sheet นะครับลองมาโฟกัสเกมในเซนต์แมรี่สเตเดียมสิ เซาแธมป์ตันเอาชนะนะครับลิเวอร์พูลไปได้ไปแค่นัดเดียวใน นัด ที่แล้วนะครับ ที่เป็นนัดเปิดฤดูกาลนะครับของฤดูกาลที่แล้วหรือเปล่า ช่วงต้นฤดูกาลนะครับก็ชนะไป1-0นะครับที่เหลือแพ้หมดเลยนะครับแล้วก็ ยิงประตูนะครับได้เพียงแค่1ประตูทุกนัดที่เล่นในบ้านนะครับเซาแธมป์ตันนะสถิติตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับมาดูภาพรวมกันสักนิดหนึ่งนะฮะเซาแธมป์ตันเกมรับในบ้านนะครับก็18นัดนะครับชนะ6แพ้5นะครับเสมอ7นะฮะ win rate อยู่ที่ 33.3% ในส่วนของนะครับลิเวอร์พูลนะครับเกมเยือน ก็ ชนะ 12 นะครับแพ้แค่ 2 นะฮะเสมอ 4 นะครับจาก 18 นัดใน win rate อยู่ที่ 66.7% ก็ ตรงนี้ก็ถือว่าได้เปรียบ เซาท์แฮมป์ตันอยู่อย่างเยอะเลยนะครับก็หากไม่ผิดพลาดอะไรนะครับยังไงก็เป็นลิเวอร์พูลอยู่ดีนะครับที่ผลงานดีกว่าในฤดูกาลนี้นะครับผลงานล่าสุดของเซาท์แฮมป์ตันนะครับบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับเพื่อนแพ้มา0-3นะครับทำให้ตอนนี้เซาท์แฮมป์ตันเก็บชัยชนะไม่ได้มา 4 นัดติดแล้วโอ้โหย่ำแย่มากฟอร์มของเซาท์แฮมป์ตันนะมีเสมอครั้งหนึ่งเสมอกับไบรตันนะครับสำหรับเกมในบ้านนะครับ 5-6 นัดหลังนะครับ ชนะอาร์เซนอลนะครับเพียงแค่ทีมเดียวที่เหลือ โอ้ยแพ้ไป 4 นะครับเสมอ 1 จาก ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับย่ำแย่มากฟอร์มช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลของเซาท์แฮมป์ตันนะ ลิเวอร์พูลนะครับผลงานล่าสุดนะครับFA คัพนะครับ เสมอนะครับในเวลานะครับแล้วก็ชนะ จุดโทษเชลซีไปอีกครั้งนะครับหลังจากเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นแล้วนะครับครั้งหนึ่งในศึกคาราบาวคัพนัดชิงนะครับที่ผ่านมานี่เองนะครับอีรอบนี้เลยนะครับลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะเหนือเชลซีในการดวลจุดโทษนะครับก็คว้าแชมป์คาราบาวคัพมาซึ่ง FA คัพนี้เป็นถ้วยที่ 2 ของลิเวอร์พูลนะครับในฤดูกาลนี้และก็ มีอีก 2 แชมป์ที่ต้องลุ้นนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับพรีเมียร์ลีกนะครับก็ลุ้นกันต่อไปสำหรับแฟนของลิเวอร์พูลนะครับทำให้ตอนนี้นะลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครเลยนะครับ10 นัดติดนะในส่วนของเกมเยือนนะครับลิเวอร์พูลชนะมา4นัดติดแล้วนะครับยิงไปนะครับเฉลี่ยนะมองด้วยตาเปล่านี่น่าจะ2ประตูทุกเฉลี่ยทุกนัดนะครับก็ถือว่าสกอร์สูงอยู่ในเกมเยือนของลิเวอร์พูลนะครับ หลังจากล่าสุดนะครับจ่าฝูงอย่างแมนซิตี้นะออกลูกสะดุดให้เห็นโดยการบุกไปเสมอกับเวสต์แฮมนะครับทำให้ตอนนี้ต้องไปลุ้นกันในนัดสุดท้ายกับวิลล่านะครับว่าซิตี้จะพลาดอีกหรือเปล่านะครับสำหรับแฟนๆของลิเวอร์พูลนะ ซึ่งในนัดนี้นะครับที่ไปเยือนนักบุญนะครับทีมที่ครั้งหนึ่งนะครับเมื่อช่วงต้นฤดูกาลถูกขนานนามว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่เกมรับในบ้านเหนียวแน่นสุดๆแต่ช่วงที่ผ่านมาเซาท์แฮมป์ตัน ชนะในบ้านเพียงแค่นัดเดียวนะครับจาก6นัดหลังสุดก็ คิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับลิเวอร์พูลนะครับเพื่อนนะราคาเปิดมานะครับแอบสูงไปนิดนะครับทางหงแดงเองเนี่ยก็เพิ่งกรำศึกกับเชลซีมา น่าคิดเหมือนกันนะนักเตะมัน ล้านะเพื่อนนะไม่รู้นะครับว่าเพื่อนจะว่ายังไงนะครับ เอาเป็นว่าผมลงไปที่ ลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับแล้วก็รอลุ้นลูก2ของลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมแวะกันสักนิดนึงนะแวะไปดูตัวนักเตะนะครับ โมซาร่ากับฟานไดค์เพื่อนๆโอ้โหเจ็บนะครับ ซึ่งหลังเนี่ย โจโกเมสโจเอลมาติฟนะครับอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับสมิกัสนะครับ4คนไหวไหมวะ น่าจะไหวนะข้างล่างเอาแนวรุกเอาเฟอร์มิโน่นะครับมาลงแทนนะครับมีดีอาร์สมีโชต้านะครับ โมซาร่าเจ็บนะครับฟาบินโยนัดที่แล้วที่ไปเนี่ยบินไปด้วยนะครับแต่ก็ฟิตไม่ทันก็ไม่ได้ลงในนัดชิงเอฟเอนะ ฟิตไม่ทันหายไป3คนน่าคิดเหมือนกันนะเพื่อนนะในส่วนของเซาท์แฮมป์ตันนัดนี้แค่ ลิฟราเมนโตคนเดียวที่เจ็บนะครับ แนวรับนะครับก็ประมาณนี้ใครมั่นใจนะครับแฟนลิเวอร์พูลใครมั่นใจนะครับ ก็ ลงได้นะครับก็ไม่น่าเกลียดนะครับผมว่านะรอลุ้นประตู2ไปด้วยกัน นะครับประมาณนี้อ่ะผมขอลงไปที่ลิเวอร์แล้วกันเพื่อนๆลงไปทางคู่ไหนนะครับก็เม้นมาคุยกันได้นะครับ มาถึงคู่ที่2นะครับคู่ที่2ของวันนี้คู่สุดท้ายของวันนี้เป็นเลกที่2นะครับของรอบเพลย์ออฟนะครับ เตะกันที่ซิตี้กราวนะครับบ้านของฟอเรสต์นะครับ ใน 1:45 เช่นกันนะครับชนคู่กับ เซาท์แฮมป์ตันกับลิเวอร์พูลเลยนะครับ โดยเนี่ยมันเตะกันไปนะครับก็เสร็จหมดละนะครับโดยอันดับ4อันดับ5นะครับฟอเรสต์กับเชฟฟิลด์ตามลำดับนะก็เอามาเตะเพลย์ออฟกันนะครับโดยล่าสุดเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับฟอเรสต์บุกไปเยือนก่อนนะครับ ชนะไปด้วยสกอร์2-1 ซึ่งฤดูกาลนี้ทั้งคู่พบกันนะครับก็ถือว่าสูสีเลยนะครับจบลงด้วยการเสมอทั้งไปและกลับนะครับก็สูสีใช้ได้นะครับภาพรวม10 นัดหลังก็สูสีเช่นกันนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะไปคนละ3ครั้งเสมอกัน4ครั้งนะครับ ก็ค่อนข้างสูสีนะครับคู่นี้นะ มาดูภาพรวมนะครับหากมองจากภาพรวมตรงนี้นะครับเกมในบ้านของ Forest เหมือนจะ ดูดีกว่าเชฟฟิลด์อยู่พอสมควรนะเพื่อนนะ23 นัดเนี่ยแพ้แค่6นะครับชนะ13เสมอ4นะครับ win rate อยู่ที่ 56.5% นะครับกลับมาที่เชฟฟิลด์นะครับ23 นัดชนะแค่8ครับแพ้8ครับ เสมอ7นะครับ win rate อยู่ที่ 34.8 นะตรงนี้ อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละนะครับ Forest ก็ยัง ได้เปรียบ กว่าเชฟฟิลด์อยู่พอสมควรนะครับ ผลงานล่าสุดนะก็คือนะครับหากไม่นับนะไม่นับ นัดที่ ทั้งคู่ไปพบกันในรอบเพลย์ออฟนะครับ Forest นะครับไปเยือนเฮาซิตี้นะครับเสมอมา 1-1 ก่อนหน้านั้นแพ้ให้กับบอร์นมัธนะครับทำให้2นัดก่อนหน้านั้นเนี่ย Forest เนี่ย ไม่ชนะมา2นัดติดนะครับหลังจากถล่มสวอนซีไป 5-1 นะมาดูเกมในบ้านนะครับของ Forest 4นัดหลังแพ้นะครับ ขออภัยนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับโอ้โหยิงยับยับด้วยนะครับมี3 clean sheet นะครับชนะหมดเลย โหดมากเกมในบ้านของ Forest ช่วงหลังก่อนปิดฤดูกาลเอาอยู่นะครับเพื่อนนะ ในส่วนของเชฟฟิลด์นะครับเกมเยือนก่อนทิ้งท้ายจบฤดูกาลไปเนี่ย3นัดหลังที่ออกไปเยือนชนะแค่ QPR นะครับ Queen's Park Rangers นะที่เหลือเสมอกับ Bristol แล้วก็แพ้กับ Stoke นะครับก่อนที่ล่าสุดเนี่ยจะมาแพ้ให้กับForest นะครับ <coughs> ก่อนหน้านั้นปิดฤดูกาลด้วยถล่มฟูลแลม <laughs> แม่ ทิ้งท้ายกันได้แสบจริงๆนะครับในส่วนของเชฟฟิลด์นะ ก็ เรียกได้ว่าขับเคี่ยวกันนะครับมาพอสมควรสำหรับคู่นี้นะครับทั้งจากสถิติโดยรวมและก็เกมในลีก2นัด ของฤดูกาลที่จบลงด้วยการเสมอทั้ง2ครั้งนะครับ ซึ่งนะครับนี่เป็นเลกที่2ของรอบเพลย์ออฟนะครับหลังจากเลกแรก Forest บุกไปเก็บแต้มมาก่อนนะครับ2-1ซึ่งต้องบอกว่า เชฟฟิลด์ลำบากแล้วนะครับเพราะว่าเกมในบ้านของ Forest 10 นัดหลังไปย้อนมาให้นะครับ10 นัดหลังในลีกเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยสักครั้งนะครับน่าจะชนะ9เสมอ1นะถ้าจำไม่ผิดก็เรียกได้ว่าตรงนี้ Forest มีโอกาสสูงกว่าที่จะผ่านรอบนี้ไปตัดเชือกกับลูตันไม่ก็ฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับราคาคู่นี้ Forest ต่อมาปอปอนะครับฉะนั้นคู่นี้ ผมขอลงไปที่ Nottingham Forest นะครับ ก็ประมาณนี้มี2คู่นะครับสำหรับติวบอลเต็งในวันนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจฟังจำมาฟังตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมี time stamp ให้นะฮะ คู่ของ ซาแธมป์ตันกับลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้เนี่ยราคามันก็สูงเพื่อนๆก็น่าจะสูงไปหน่อยนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ย น่าจะล้ามาจากนัดชิง FA พอสมควรหากเพื่อนๆเห็นว่านะครับรองดีกว่านะครับก็ขยับไปที่ซาแธมป์ตันได้แต่ผมขอลุ้นละกันนะครับลุ้นประตู2จากลิเวอร์พูลละกันนะครับก็นัดนี้ก็บอกก่อนเลยว่าลิเวอร์พูลมีนะครับฟานไดเจ็บนะครับโมซาลาเจ็บนะครับ ก็ใครไม่มั่นใจก็ไปทางนู้นแต่ผมขอลุ้น เกมเยือนนะครับของลิเวอร์พูลละกันเพราะว่า ช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันเองนะครับก็6นัดหลังชนะในบ้านไปแค่ครั้งเดียวที่เหลือแพ้หมดเลยนะครับเกมในบ้านก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนช่วงต้นฤดูกาลแล้วนะครับขอลุ้นที่ลิเวอร์พูลนะครับเพื่อนๆเห็นว่ายังไง เมนมาคุยกันได้คู่ที่2 Forest กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเป็นเลกที่2นะครับนัดเพลย์ออฟนะครับหลังจากเลกแรก Forest ชนะไป 2-1 นะครับนัดที่2กลับมาเตะในบ้านของ Forest นะครับที่ซิตี้กราวนะ ก็เกมในบ้านของ Forest ไม่แพ้ใครมา10นัดติดแล้วนะครับก็ถือว่าตรงนี้ได้เปรียบเชฟฟิลด์อยู่พอสมควรนะครับนะตรงนี้เอาจริงเสมอก็เพียงพอละสำหรับ Forest นะครับแต่ตอนนี้เล่นในบ้าน Forest ผมขอเทไปที่ Forest ละกันนะครับคู่ที่2นี้นะสำหรับวันนี้ติวบอลเต็งก็มีประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงตอนนี้นะครับก็ หวังว่านะครับข้อมูลที่ให้ไปจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับหากชอบหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับเพื่อนๆนะสำหรับวันนี้ก็หมดหน้าที่ผมละต้องขอตัวลาไปก่อนก็ขอให้เพื่อนๆนะรับชมฟุตบอลอย่างมีความสุขแล้วก็โชคดีในการลงทุนสำหรับวันนี้ติวบอลเต็งต้องขอตัวไปก่อนสวัสดี